นัทโตเซมพลอคีลาเจมโมโมทานิเยน้นองตาแทงก็เลยอ่ออสลาไซกววเดแลนนี่เนาะ အာမရ uh, ော်လပြကတော <know>. yes. ့ရာန so, ဲ့ကလည်းလည်းတောင်းလီမျိုးနော်ကလည်းဖာထမားကလည်းနော်၈အော်ဒါယူပူတားရယ်နဲ့ລາຄາလာလန်လီမနော်ລາຄາလာလန်နေမအချက်လုံးနော်ອ ଲେ ລັງສິຕະທີມິນດາສູနော်ຕະທີມິນດາສູနော်ອໍເຕ ગા နော်ອໍເຕ ગા ລະທີຖີລີດືພູຕາနໍແລະຕັ້ງໃນຢູ່ຍາແນဟာພູບາມາພູຕາနໍໄປຢູ່ໂອເວີໄດນໍအာຕຽບພຫຼອມອချက်ຕຽບພຫຼອມມີປູຍາແນອໍນໍອໍເລເຕທີ່ອອນເລເວທີ່ໂອເວີລີຕ້ອງນໍລໍອພາຈາບຸດືໂອທີເຍພໍແລະ ก็ลวว่าราคาจะบูเนานอยู่พึตาสายพิตาสายเนี่ยอยู่พิตาสาจะบุเราคาละลายเยเมรเนาะราคาลายเยมออลเลสุดที่สาอละไกเนาะแต่ที่มีตาสุนออเทอร์เราทวีดีโอหอทวโอมียดดีโอนะเนี่ยพิตาสานจเก็บปะตายยาเนี่ยพิตาสาน้ะฮบาฮับาชิเนะโอเกติตัแขลงแขลงในยะนี่ยกมห่ยับบางไอคนมาตต้องสียเเพอร์อลเลเตที่ออเลเตที่ว่าเฮลออไปออกไปลิอางเนี่ยเฮลไปจะว่าพลอยเย็บผอนเนาะ คือเี๋วกาเลกแล้วค่าเราไปเผื่อก็เลิอย่างแน่เผื่อก็เลิกเรารับรองราคาละลาแต่เมื่อเอาฉลองเอาเล่นล่กับบางอาละไกเนาะ ออตอเตที่อนนึ่งอ่ะเราขอทีทีดีโอมีอตีโเขอเอาดาประมาณต้องเสี่เงเพื่อแต่ยับเอ่อ้าเกเพื่อเด่กูไมกูเจน่ะนาะางพุตาตีเลเจบุเน่ยบางพุงลองเตะที่ตนะคนนี้เราขอบางพุงลอเตะที่ต้นเราปลลิต้องขอเราไปจับหร่เอาพลองโอทีเย่เยัเนีะยังพรด้วยก็แล้วเวลาค่าจับหรื่เนาะเวลาอยู่พื้อยู่พื้อยู่พิตาสายยาบุาะอยู่พิตาสายเน่ยราคาละล่ต่เมียพิตาสาเราแจ้งเกี่ยวับเราขอเมลิโอติตัวเกลต์อะวันลอเกลตราอง่เลโอเกลต์แต่เราบเน ota gano agora potasa no papona potasa ta dale chella khaya huna momole ma kala ge phele anae we ge phe thage phele na kumai ku chella ya bone no opai olate thi onle pe thi sia obali ta no lo opai ja ku du no plan otie pa no okay no lane yo kalou o ta ang ge limi na ne lo ke hola ni ja bo ni no kalou ta ang ge ja bo kalou ta mo lo na le ta no wa ya ne okay osala sai kwa di